ก็โอเคครับผมสวัสดี คุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ ผมจะมาอัปเดต ไอ ดี นะครับผมซึ่ง ผมต้องบอกก่อนว่า ไอ ดี นี้นะครับผมไม่ได้เข้าเล่นเลยไม่ได้ล็อกอินเลยนะผมจากคลิปล่าสุดที่ผมลง เมื่อหกวันที่แล้วนะผมก็ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะว่า ตอนนี้ ไอ ดี ผมไปถึงไหนแล้วก็ ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่า ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อช่วงเย็นนี่เองมั้งใช่เพิ่งแบบว่ามีเวลา จะบอกว่ามีเวลาก็ไม่ใช่ไม่ได้เล่นเลยดีกว่าเพิ่งมาเล่นช่วงเย็นเนาะก็ วันนี้นะผมจะมา อธิบายนะครับถึงหัวข้อหลักในวันนี้เนาะก็คือ การปั้น ตัวละครนะผมว่า ปั้นโคลาโบหรือแสงมืดก่อนนะครับซึ่ง ในส่วนเนื้อหาตรงนี้ผมเคยพูดไปในคลิปไหนนี่แหละคลิปหนึ่งแต่ว่า คลิปนั้นเหมือนผมจะไม่ได้ปิดเสียงเกมมั้งมันก็อาจจะฟังไม่ค่อยถนัดหรืออาจจะฟังไม่ค่อยได้ยินนะว่า ในคลิปนั้นผมพูดอะไรไปบ้างก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ในคลิปนี้เนาะก็ เดือนเนี้ย สำหรับผมนะเป็นเดือนที่ น่าเบื่อ ที่สุดอีกหนึ่งเดือนนะเพราะว่า มันแทบจะไม่มีอะไรให้ทำเลยนะผมมันมีอะไรให้ทำน้อยมากๆเนี่ยนอกจาก quest กระดานหมุนเนาะ แล้วก็ป้ายเหลืองที่ผมเล่นก็มีแค่เก็บ quest รายวันทั่วๆไปเนาะ อืม ก็เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับว่าการปั้นตัวละครเนี่ยอย่าง แสงมืดหรือโฮลโบนะผมก็ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับก็ทำตามผมได้นะว่า เราจะปั้นตัวไหนก่อนเนาะอืมก็เริ่มมาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับผมนะครับว่า ปั้นโคลโบอ่ะง่ายสุดนะครับถามว่าทำไมถึงปั้นโคลโบง่ายสุดนะเพราะว่านะผมมันจะมีสามปัจจัยหลักๆเนาะก็อย่างข้อแรกเลยครับ ข้อแรกเลยนะครับผมก็ กบนะผมหาง่ายกว่ากบม่วงที่ใช้ปั้นแสงมืดนะครับผม ส่วนหัวข้อที่สองนะครับก็คือ ทรัพยากรในการ ทำ ร่างขึ้นอัลต้าเนี่ยหาง่ายกว่านะผมแล้วก็ หัวข้อที่สามนะผม มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันใช้ทรัพยากรนะผมน้อยกว่าแสงมืด นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันใช้อะไรบ้างเนาะอ่ะอย่างโอลิเวอร์เนี่ยก็ แน่นอนแหละมันหาของอะทั่วๆไปง่ายนะผมก็เนี่ยอย่างเช่น อ่า ไอหินอันนี้ใช่ไหมเศษเสี้ยวมรกตนะผมหินสีเขียวก็ หาได้จาก กล่องสุ่มในกิลนะผมอย่างที่ผมบอกไปเนาะแล้วก็ หินอันนี้ก็หาได้เหมือนกันนะครับส่วนไอ้พวกวัตถุดิบสองดาวกับสี่ดาวเนี่ย ก็ หาได้จากห้องทดลองแล้วการที่เราแบบว่าผสมมันเนาะ ส่วนในหินเนี่ยถ้าเราแบบเริ่มปั้นแรกๆอ่ะมันมีแจกนะผมมันจะมีแจกประมาณหกอันหรือไม่ก็สิบอันนี่แหละ อืมจะมีแจกประมาณนี้ซึ่งมัน ปั้นง่ายกว่าแสงมืดนะผมซึ่งแสงมืดอ่ะ มันใช้เวลาปั้นแล้วก็รวมถึงต้องรอตัวที่แบบว่าใครหลายๆคนอยากได้ตัวเก่งๆมาปั้นอย่างเงี้ยแบบว่า ไม่อยากตัดสินใจพลาดไปปั้นแล้วปุ๊บอุ๊ยตัวที่เราอยากได้มาพอดีอ่ะอันนี้เห็นไหม ซึ่งกบม่วงนะผมมันหายากกว่ากบดำมากๆนะผม ถามว่าทำไมนะผมคือกบม่วงอ่ะเดือนหนึ่งมันแจกแค่ตัวเดียวนะผม อันเนี้ย ถ้าไม่นับจาก เอ่อกิจกรรมอื่นเนาะถ้านับจากแค่ว่าล็อกอินอ่ะคือมันแจกแค่ตัวเดียวนะผม ส่วนกบดำอ่ะ มันมีแจกบ่อยนะไม่ว่าจะกิจกรรม ไหนๆก็แล้วแต่นะหรือว่ากิจกรรมรอบเดือนเนาะ อันเนี้ยอย่างใน ภารกิจล็อกอินอ่ะ คือมีละหนึ่งตัวฟรีๆนะผมส่วนตัวที่สองนะผมก็จะอยู่ในภารกิจของ part นะครับผมอ่านี่ เนี่ยซึ่งเราเล่นมาถึงเวลสามสิบนะครับเราก็จะได้ฟรีๆไปเลยนะครับตัวหนึ่ง แล้วก็ อย่างเดือนนี้นะผมอ่ากลางเดือนนี้พอดีก็มีภารกิจล็อกอินเข้ามาใหม่นะผมเนี่ยซึ่งก็แจกกบดำอีกหนึ่งตัว ถ้าใครทันจากรอบที่แล้วก็แจกกบดำอีกตัวหนึ่งซึ่งรวมกันเดือนเนี้ย ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะสี่ตัวแล้วนะผมอันนี้คือ เรายังไม่ได้แบบว่าไปหาจากห้องทดลองนะถ้าแบบว่าใครดวงดีสุ่มได้จากห้องทดลอง ก็ได้อีก ตัวหนึ่งหรืออาจจะมากกว่านั้นนะผมอ่ะเห็นไหมทำไมถึงกบดำหาง่ายกว่า แล้วก็มีอีกทางนึงนะครับหากบสำหรับคนที่เปิดเกียร์นะผมแล้วแบบว่า ได้ point อันเนี้ยเหลือก็มาสุ่มหากบได้นะครับเนี่ยกบดำก็มีออก เห็นไหมอุลตร้าลีโอนาร์ดแปดดาวอ่ะซึ่งบางคนก็ อาจจะดวงดีได้แบบ สามสี่ ตัวเลยจาก อืม point สุ่มกบอันนี้เนาะ ส่วนแสงมืดนะผม ของมันหายากกว่าก็ตรงที่ ไอ Ranger Hyper มันใช้เยอะนะผมมันใช้บาง บางตัว มันใช้ สิบตัวอย่างพวกตัวบินอย่างเงี้ยใช้สิบตัวอย่างแบบว่า ไอพวกตัวแสงมืดทั่วๆไปอ่ะเนี่ยใช้ตัวพวกเนี้ยอย่างละหกตัวซึ่ง หกตัวเนี้ยถ้าเราแบบ ซื้อจากกิวอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม อ่ามาแล้วมาแล้ว นี่นะผมก็ถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าแสงมืดมันปั้นยากกว่านะก็คือไอ Ranger จุติอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกอะถ้าเรา เล่นสายฟรีอะ เนี่ยคือเราซื้ออันเนี้ยได้แค่วันละหนึ่งรอบนะครับและหนึ่งรอบเนี่ยคือมันสุ่มเราก็ไม่รู้ว่า เราจะได้ตัวซ้ำไหมหรือว่าจะได้ตัวที่ เราอยากได้ไหมหรือบางทีมันอาจจะไม่ได้ตัวที่เราอยากได้นะเพราะว่ามันเป็นการสุ่มเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีแจกเหมือนกันนะผมสำหรับใครที่เก็บ pass มาถึง เลเวลสิบ แปดอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ ไอหีบอันนี้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นการสุ่มเหมือนกันเนาะส่วนไอพวกหินข้างต้นที่ผมบอก ก็คือเราก็จะได้ตั้งแต่เวลแปดเลยเห็นไหมอืมจะมีการสุ่มก็ สุ่มตั้งแต่หนึ่งดาวนะผมไปจนถึงห้าดาวเนาะก็ นี่แหละครับเหตุผลหลักๆว่าทำไมผมถึงบอกว่าโคลาโบปั้นง่ายกว่าแสงมืดนั่นเองนะผม ส่วนตัวผมนะว่า ไอ ดี นี้ผมวางแผน Ruby นะจะไปกระแทกตู้คริสต์มาส ซึ่งคริสต์มาสมาน่าจะมาวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนาะ ก็คือมาช่วงปลายเดือนเลยแล้วก็ อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่ผมแบบว่า เก็บ Ruby รอเลยแบบ แน่นอนนะผมอยากให้โอลิเวอร์เกิด จริงๆผมก็ ถามว่า เดือนหน้าผมอยากปั้นตัวอื่นไหมก็อยากปั้นนะแต่ผมว่าโอลิเวอร์มันเท่อะเออผมว่าตัวมันยังเก่งอยู่นะ ช่วงหนึ่งมันเคยติดทีมแบบพวก top ตำนานเนี่ยแต่ว่า มันก็โดนถอดออกนะเพราะว่ามีตัวที่เก่งกว่ามันนะผมแล้วก็ความสามารถของ combo อ่ะดีกว่ามันนะครับผม ก็ความสามารถหลักๆของโอลิเวอร์นะที่ผมดูอ่ะก็คือถ้าเราเล่นในลีกทั่วๆไปที่แบบว่า ไม่ใช่มาร์ท หรือ ในลีกเพชรก็อาจจะยังเล่นได้อยู่สำหรับผมนะคือมันเล่นได้แหละมันเก่งเลย ก็จะมียกเลิกอมตะศัต ทุยยกเลิกอมตะของศัตรูนะผมแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงในพื้นที่ แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังด้วยนะผมส่วน skill buff ผมว่าดี ผมว่าเก่งนะผมก็ ฟื้นฟูพลังชีวิต หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน skill ความสามารถติดตัวของโอลิเวอร์ ในร่าง hyper นะก็จะเป็นเพิ่มแร่อันนี้ผมน่า น่าจะเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะอืมผมก็ไม่แน่ใจว่าเขานับกันยังไงเนาะเพิ่มแร่สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่ง อันนี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขานับกันยังไงเนาะแต่ว่าหัวข้อหลักๆก็มีประมาณนี้นะผมการปั้น แสงมืด กับโคลาโบนะครับว่า ปั้นตัวไหน ดีกว่านะผมแต่ว่าถ้าใครมีทรัพยากรแบบ พร้อมแล้วที่แบบว่าจะปั้นทั้งสองตัวก็ปั้นได้นะผมเพราะว่ากบมันใช้แยกกันเนาะระหว่าง กบดำกับกบม่วงแต่ว่าผมจะแนะนำอย่างหนึ่งไม่ให้ทำก็คือ การที่เราเอาพวกตัวละครโคลาโบไปขึ้น hyper แล้วเอากบม่วงยัดอ่ะอันนี้ผมไม่แนะนำนะเพราะว่า กบม่วงมันหาค่อนข้างยากนะเราเก็บไว้ทำแสงมืดจะดีกว่าเนาะจริงๆ คลิปเนี้ยผม จะพยายามแบบว่าเอ่อ อัปเดต ไอ ดี นี้แหละแต่ว่า ผมไม่ได้เข้ามาเล่นเลยเนาะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ อ้าวแอบ spoil นิดนึงผมบอกเลยว่าคลิปใหม่ ไอ ดี อย่างสวย